สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมมาชมพระ ยามดึกๆนะครับใครยังไม่นอน มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ มา องค์นี้เนื้อสวย เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ EP นี้เอาราคาเดียวนะครับเอาราคา 3,500 นะครับทุกองค์นะครับผม ง่ายๆดูเนื้อนะเนื้อจัดมากเลยครับ พระสภาพใช้แต่ไม่ช้ำมากนะครับ บางพรมถ้าเกิดว่าเขาลอกคราบกุออกก็เนื้อจะประมาณนี้นะครับ แต่สภาพใช้ก็เนื้อแบบจัดนะครับเนื้อจัดเนื้อยังกับวัดระฆังนะครับ FC ดูนะ โอ้ดูเนื้อนะครับ น่าใช้นะครับนี่เอาไปเลี่ยมทองไปใส่ตลับทองนี่ขึ้นเลย พาเนื้ออย่างนี้นะ นี่ พระนี่ต้องผ่านกาลเวลานะครับถึงจะได้เนื้ออย่างนี้นะต้องห้อยต้องใช้นะ อยู่ดีๆจะมาเก่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นี่จะเก่าธรรมชาตินะครับพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับเนื้อจัดมาก เก่าธรรมชาตินะครับ โอ้ มีบิน นิดหนึ่งนะครับบินเก่า เนื้อสวย เอาว่า ไม่ได้เจอบ่อยเนื้ออย่างนี้นะนี่บินเก่านะครับ นี่น่ารักเลย นี่จะเป็นสมัยผมเล่นพระใหม่ๆหวงตายเลยอย่างนี้ นะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นนักขายซะแล้วนะไม่ได้สะสม นะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ เหมือนมีเศษไม้ด้วยตรงนี้นะเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย เนื้อดีมากเลย นี่ ใช้ได้เลยครับ ตุบตับเลย พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ 3,500 บาทราคาเดียวเลยนะครับผม ทักมาครับผม ไม่แพงนะราคานี้ มา องค์นี้ก็เนื้อสวย เนื้อสวยทุกองค์นะครับ EP นี้อย่าพลาดนะ จัดให้เลยนะครับ นี่ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับตรงนี้ตุบตับเลยนะครับนี่ มีเนื้อก้อนขาว เม็ดพระธาตุอยู่ตรงนี้ฐานชั้นหนึ่งเห็นไหมฮะฐานชั้นแรกนะเห็นไหม ก้อนขาวๆเนี่ยแล้วก็มีก้อนแดงด้วยเห็นไหม ซุ้มตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเขาแหว่งไปนะครับเหมือนมันล้มไปนะ นี่ครับ แหว่งไปธรรมชาติแหว่งเก่านะ เนื้อดีมากนะครับหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มเลย ตุบตับหนึกนุ่มนะเนื้อยังกับขนมตุบตับนะฮะนึกออกไหมฮะ เหมือนถั่วทุบนะประมาณนั้นนะครับ เหมือนถั่วทุบนะ ถั่วที่เขาไปทุบตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ยเราเรียกขนมตุ๊บตับนะใช้ถั่ว นะครับเนี่ย หนึกนุ่มนะครับ ฟอร์มสวยเนื้อดี พิมพ์เป๊ะ นี่ตรงนี้ล้มเก่านะเห็นไหม รอยเขาเหมือนซุ้มก็ล้มนะครับ สันนิษฐานเอานะมันได้มาแบบนี้ได้มาแบบนี้นะครับ นี่ เนื้อเก่า หลังก็สวยนะครับนี่ หลังก็หนึกนุ่มนะครับเป็นก้อนๆขาวนะ ก็สไตล์วัดระฆังนะครับผมนะครับ นี่ อย่าพลาดนะครับ 3,500 เองนะครับ ปกติองค์นี้ผมจะต้องขาย 4,500 อัพนะครับ เอาไวๆ 3,500 นะครับ แกงเงียบแกงเงียบนะครับ นี่ เด็ดเลยตรงนี้นะทักมาครับ ทรงเจดีย์วัดระฆัง 3,500 บาทนะครับมา องค์ที่ 3 ฐานแซมวัดระฆังนะครับวันนี้มีฐานแซม2องค์นะครับมี วัดระฆังแล้วก็บางขุนพรหมนะครับ นี่วัดระฆัง เนื้อจัดจ้านนะครับ พระแบบนี้ จะเก๊จะแท้ก็ขายได้นะครับ FC นะครับอย่าพลาดนะครับ ซื้อไปเก็บ มีทุนมี นะครับมีมุมมีแนวทางซื้อไปมีกินนะครับขายต่อได้นะครับ ชมด้านข้างข้างสวยนะครับ เนื้อจัดจริงๆนะครับ EP นี้ทุกองค์เลยนะครับคัดมาให้แล้วครับ FC จัดทุกองค์นะครับนี่เม็ดขาวไหม นี่บินเก่านะครับรอยบิน เห็นเนื้อใน แกร่ง นี่ ดำๆตรงนี้เหมือนเศษรักเหมือนกันนะครับ นี่ ชมด้านหลังหลังสวยนี่เป็นไง เด็ดเตยหลังนะครับ จัดจ้าน นี่ฮะมีบินตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับเนื้อแกร่ง นี่ มันมากนะครับตรงนี้ ฐานแซมวัดระฆังนะครับ 3,500 นะครับราคาเดียวเลยพีนี้นะครับทักมานะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับ 3,500 มา องค์นี้ก็เป็นฐานแซมองค์นี้เนื้อสวยเหมือนกันนะครับแต่นี้ผมตีเป็นบางขุนพรหมนะครับเพราะขนาดเขาย่อมลงไปนิดหนึ่ง นะครับพระนี่มัน มีการหดตัวนะครับมีเล็กมีใหญ่นะครับผมว่าพระเนื้อผงนะ ยังไงก็ไม่ตายตัวนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ ไม่ใช่ อะไรเขาเรียกว่า ผ่านการใช้ผ่านการ บูชามาผ่านการห้อยนะครับการเก็บต่างๆนะ มันทำให้แปลเปลี่ยนได้นะครับ เนื้อสวยเนื้อจัด ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ ตรงนี้ผมน่าจะซื้อมาประมาณแต่ 3,000 นะครับตรงนี้ทุนนะ น่าจะประมาณแต่ 3,000 แหละ ไม่เป็นไรกำไรนิดหน่อย เคยเปิดไว้ 6-7 พันเลยองค์นี้นะ เนื้อจัด 3,500 นะครับ EP นี้ เนื้อยังกับวัดระฆังเลยครับ นี่จัดทุกองค์บอกได้เลยนะครับนี่หลังสวยด้วยนะครับ อันนี้ไม่หักนะลั่นๆนะครับเพราะเนื้อเขาแกร่ง ผ่านการเวลาเนื้อเขาก็มีการลั่นนะพระสมเด็จเนี่ยมีลั่นนะมีลั่นมีลานนะครับ แต่ไม่หักดูแล้วไม่หัก เพราะไม่ได้วิ่งมาถึงด้านหน้านะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับผม เนี่ย ด้านหน้าไม่มีรอยหักนะครับ มีแต่รอยลั่นนะ ลานลานนะเขาเรียกพระลานนะครับ คือพระมีอายุนะจะมีลั่นมีลานนะ ครับดูด้านข้างไม่มีการซ่อมนะครับไม่มีรอยหัก นะครับ 3,500 ครับราคาเดียวเลยสวยทุกองค์นะครับ EP นี้นะอย่าพลาด เนื้อสวยทุกองค์นะครับผมนะ4องค์นะครับ ทักมานะครับ FC นะครับใครไม่มีไลน์สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนนะครับ QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับผม นะครับถ้าสแกนไม่ได้ก็โทรมานะครับโทรมาเดี๋ยวผมเอาเบอร์ add ไลน์กลับไปนะครับง่ายๆนะ ทักมาโทรมานะครับบอกกันว่า EP ที่เท่าไหร่นะครับ EP คือหัวข้อของคลิปนะครับ จะมีบอกอยู่นะครับ EP ที่เท่าไหร่องค์ไหนนะครับ พิมพ์อะไรนะครับ ถ้าง่ายมีไลน์แล้วก็ แคปรูปขององค์นั้นที่เราชอบ แล้วก็ส่งมานะครับราคาบอกไปแล้วนะครับ ทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมทุกมุมนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปชัดๆให้เป็นภาพนิ่งนะครับผม โอเคนะครับ